ต้องลงต้อง
อืม
หัวจะลงกับเป็นไม้นี่เลยลงไป
อันหลายรอบคือกันมื้อหนึ่งหลายรอบหลายรอบจนเขาเจ้ามาผู้เขาเจ้ามาดูๆเขาเจ้าจนว่าโอ้ยจะมันขึ้นหลายรอบแฮงเนาะ <laughs> จนขี้คร้านมาเบิ่งหน้าที่เขียนว่า <laughs> ขึ้นหลายรอบหลายขึ้นหลายรอบพี่น้องเอ้ยบ่แม่นรอบเดียวจบโลดดอก
หลายรอบคือกันหนึ่งหลายรอบ
อืมขึ้นมื้อหนึ่งหลายรอบ
หลายรอบจนเขาเจ้ามาผู้เขาเจ้ามาดู
อันนี้หัวตั้งแต่ลงก็ขึ้นใหม่ยามมื้อคืนก็เปิดไว้จนแจ้งจ่างป่างพู้นน่ะบ่มีจักเที่ยว่าสิอั่นบ่ไลฟ์ไลฟ์ตลอดออกเคียงนั่นขึ้นเคียงนี้ออกเคียงนี้ขึ้นเคียงนั่นนะตั้งแต่เคียงนี้ก็ขึ้นมื้อหนึ่งจะว่าจักเที่ยนี่เคียงนี่ที่ผ่านสร้างที่ผ่านสร้างรายได้แล้วนี่ขึ้นดู๋มื้อละหลายเที่ยลางเที่ยหกเจ็ดเที่ยพู้นมื้อหนึ่งแต่ว่ายังขึ้นบ่โดนขึ้นเที่ยยี่สิบนาทีบางทีก็ขึ้นเที่ยละยี่สิบนาทีเว้าเรื่องขึ้นขึ้นดู๋โพดบ่มีจักเที่ยว่าสิบ่อั่นขึ้น
ดูหลายเที่ย เที่ยวหกเจ็ดเที่ยว
อืมขึ้นคุมื้อขึ้นดู๋เว้าเรื่องขึ้นไลฟ์คันผู้ใดเที่ยวมาดู๋ดู๋สิรู้ว่าขึ้นไลฟ์ดู๋ <laughs> ขึ้นไลฟ์ดู๋คักเทิงไปเบิ่งเขาเจ้าอืมเราลืมปิดไมค์เข้าไปในไมค์ก่อนนะลางเที่ยขึ้นมื้อละหกเจ็ดเที่ยพู้นพี่น้องเอ้ยขึ้นดู๋ขึ้นดู๋คักตั้งแต่พัดอันอันผ่านสร้างรายได้ได้ช่องมันสองช่องสามบ่เคยหยุดไลฟ์จักเที่ยหยุดไลฟ์คุมื้อออกช่องหนึ่งตำช่องหนึ่งอยู่ว่าวันนั้นน่ะขึ้นไลฟ์อยู่วันนั้น <laughs> อือฮึอือขยันไลฟ์นะวันหนึ่งหลายมื้อหนึ่งก็หลายหลายรอบอยู่มื้อหนึ่งหลายรอบอยู่มื้อหนึ่งหลายรอบอยู่เพราะว่าอั่นพอลงช่องนี้ก็เอาช่องนี้ขึ้นพอขึ้นช่องนี้ก็เอาช่องนั้นนั้นลงช่องนี้เมื่อคืนเปิดไว้สอดแจ้งจ่างป่างคุมื้อคุมื้อเปิดไว้คุมื้อมื้อละหลายชั่วโมงเปิดไว้แสดงว่าบ่เข้ามาบ่อยเด้จั่งค่อยบ่รู้จักว่าขึ้นไลฟ์ดู๋ผู้เพิ่นเข้ามาดู๋ดู๋เพิ่นจั่งค่อยรู้จักว่าไลฟ์ดู๋ไลฟ์ดู๋พี่น้องไลฟ์ดู๋บ่เคยอั่นขาดไลฟ์จักเที่ยอันนี้หัวแต่ลงก็ขึ้นใหม่แล้วเห็นบ่นี่หัวแต่ลงก็ขึ้นใหม่หัวแต่ลงก็ขึ้นใหม่ออกจากไลฟ์นี่ก็ไปไลฟ์เลี้ยวออกจากไลฟ์เลี้ยวก็มาไลฟ์ YouTube อยู่พอปานนี้ล่ะบ่มีจักเที่ยบ่มีมื้อหยุดนอกจากเน็ตเบิดจั่งค่อยหยุด <laughs> ไปหาเติมเน็ตใหม่ มื้อเช้านี่ก็ขึ้นได้จักว่าจักชั่วโมงขึ้นไปแล้วฮอดตั้งแต่อั่นพอไปอั่นเซฟอันนั้นเข้าการเฮ็ดใหม่แล้วก็ขึ้นต่ออีกนี่ขึ้นต่ออีกนี่รอบสองแล้วนี่รอบนั้นก็ไปตั้งหลายชั่วโมงนี่รอบสองนี่คันโทรศัพท์ร้อนก็ฟ้าวลงฟ้าวลงแล้วบัดนี้ก็ขึ้นใหม่รอบ midnight สอดแจ้งจ่างป่างอีกบัดนี้ก็ลงมาเฮ็ดอันนั้นไปถ่ายคลิปจักหน่อยแล้วก็มาไลฟ์ต่ออีกโทรศัพท์บ่ได้พักจักเที่ย <laughs> ขึ้นไลฟ์ดูพี่น้องเอ้ยช่องใหญ่ก็ขึ้นไลฟ์ช่องน้อยก็ขึ้นไลฟ์ไลฟ์ทางเดียวก็ไลฟ์ออกจากนี่ก็ไปไลฟ์ทางเดียวอันช่วงอันขึ้นไลฟ์บ่ได้มาเบิ่งกันช่วงอันออกไปเพราะว่าเราต้องหยุดไปหาเพื่อนหาหมู่แหน่จักหน่อยเนาะผู้เขาเจ้ามาขึ้นไลฟ์เขาเจ้ามาเบิ่งไลฟ์ซอยก็เลยไปอั่นซอยเขาเจ้านี่ล่ะช่องนี้พอลงไลฟ์แล้วก็ไปซอยลุงมิตรจั่งซี้ล่ะคันผู้ใดเข้ามาเบิ่งเราเราก็ไปซอยเขาเจ้าไปเบิ่งเขาเจ้าแล้วก็มาขึ้นไลฟ์ใหม่พอเขาเจ้าลงไลฟ์แล้วก็ขึ้นไลฟ์ใหม่บ่ได้อั่นเซามีแรงจักเที่ยดอกพี่น้องเอ้ยอืมบ่ได้อันนั้นจักเที่ยไปสวัสดีซุคนก่อนพอลงไลฟ์แล้วก็ไปหาลุงมิตรไปหาน้าทิเคียนแหน่ไปย้อนหลังให้แหน่ไปผู้นั้นผู้นี้แหน่หลายคนอยู่พี่น้องเอ้ยไปบ่ครัวบ่ถึงก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ